เนตตี้เริ่มเรียนครูสมาธิได้ยังไงอะคะ
ค่ะ จุดเริ่มต้นของแนทเองใช่ไหมก็จริงๆแล้วอ่ะเหมือนกับ ไม่รู้สิข้างในอ่ะเสียงข้างในเราอะค่ะเรารู้สึกว่าเราอยากศึกษาธรรมะที่ ค่อนข้างมีหลักการเอางี้ดีกว่าแนทอะส่วนตัวเป็นเด็กสายวิทย์สายวิศวะมาตลอดแล้วเราจะรู้สึกว่าเรียนอะไรมันต้องมีเป็นวิชาการเป็นตรรกะอย่างเงี้ยแล้วก็พอดีหลวงพ่อวิริยังนะคะก็เปิดสถาบันซึ่งเขาก็จะมีหลักสูตรเป็นขั้นเป็นตอนว่าเริ่มต้นต้องเริ่มต้นยังไงมีแนวทางวิธีการปฏิบัติยังไงก็ลองได้ไปศึกษาดูเบื้องต้นนะคะอ๋อก็จะมีการนั่งสมาธิเดินจงกรมนะแล้วก็มีการบรรยายนะคะรวมไปถึงเนี่ยสามารถต่อยอดเป็นครูสมาธิเป็นหลักสูตรอื่นๆขั้นสูงได้อีกก็เลยตรงนี้แหละค่ะที่เป็นจุดที่น่าสนใจ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะจริงๆแล้วก่อนหน้านี้แนทเคย ช่วงนั้นช่วงแรกนะคะก็จะมีทั้ง onsite แล้วก็ออนไลน์ตอนนั้นเนี่ยแรกๆตอนยังไม่มีโควิดอะเนาะก็จะเป็นลักษณะของ onsite แต่ด้วยสภาพเราตอนนั้นกำลังตั้งครรภ์ ลูกน้อยคนหนึ่งอยู่ในท้อง การเดินทางไปหรือว่าการปฏิบัติในสถานที่นั้นเลยบางทีก็ไม่สะดวกก็จะมีอาการแพ้ท้องแล้วมันก็รู้สึกแบบ มันจะไปต่อไม่ได้และสุดท้ายรอบแรกที่เรียนนะคะก็ต้องล้มเลิกไปกลางคันก่อนแล้วก็เลยติดอยู่ในใจมาตลอดว่าฉันอยากจะเรียนให้จบนะอยากจะศึกษาธรรมะของพระพุทธองค์ต่อในแนวทางที่ถูกต้องเพราะว่า หลวงปู่วิริยังเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์มั่นหลวงปู่มั่นนะคะซึ่งแนทก็เคารพเลื่อมใสศรัทธามาตั้งแต่เด็กๆเลยจำความได้ตั้งแต่เล็กนี่คือ รูป พระสายพระป่าเนี่ยเต็มบ้านไปหมดเลยเราก็ไม่รู้จักเนาะพ่อก็แบบอันนี้หลวงปู่มั่นนะปู่รูปนู้นรูปนี้เราก็ค่อยๆซึมซับมาเรื่อยๆพอรู้ว่า พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิริธโรเนี่ยเป็นลูกศิษย์ หลวงปู่มั่นก็ยิ่งแบบเนี่ยเลยพระอาจารย์ที่เราอยากจะร่ำเรียนวิชานะคะก็เลยเป็นที่มาแต่ทีเนี้ยเนี่ยตอนนั้นด้วยความที่อารมณ์เหมือน drop เรียน drop เรียนครูสมาธิที่เป็นแบบ onsite ไปเพราะว่า อาจจะเราไม่เอื้ออำนวยแต่โชคดีมากค่ะทางสถาบันอะเล็งเห็นถึงว่า อาจจะมีคนลักษณะแบบเนี้ยมาเดินทางมาเรียนไม่สะดวกก็เลยเปิดเป็นลักษณะของออนไลน์แล้วก็เรียนง่ายมากแต่ว่ามันก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราต้องมีวินัยในการเรียนนะคะอย่างเช่น ก็ทุกเย็นเนี่ยก็จะมีตารางมาให้และจันทร์พุธศุกร์จะต้องเข้าห้องเรียนธรรมะนะคะซึ่งก่อนที่จะเข้าห้องเรียนน่ะก็จะต้องมีการเดินจงกรมก่อน30นาทีแล้วก็นั่งสมาธิต่ออีก30นาทีจากนั้นก็จะเป็นการบรรยายค่ะเราต้องฝึกแบบนี้เป็นเทอมแล้วก็จะมีการไปสอบ ซึ่งการทำแบบนี้ค่ะนะรู้สึกว่ามันช่วยให้เรามีวินัยกับตัวเองแล้วสุดท้ายอะค่ะพอ ต่อให้ตอนนี้แนทจบหลักสูตรครูสมาธิแล้วอะแต่สิ่งเนี้ย สิ่งหมายถึงว่าวินัยในการฝึกการเดินจงกรมเอยการทำสมาธิเอยมันก็ติดตัวเรามาเหมือนเป็นการฝึกวินัยให้เราทำให้ทุกเช้าเนี่ยอยากจะลุกขึ้นมานั่งสมาธิก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของครูสมาธิของแนตตี้ในวันนี้ค่ะ
โอเค แล้วพอมาได้เป็นครูสมาธิแล้วอะ เหมือนกับที่เราเคยคิดไว้ไหมหรือว่าแตกต่างยังไงอืม
ถ้าพูดถึงในมุมจริงๆตอนแรกความคาดหวังคำว่าครูสมาธิคือครูที่สามารถไปสอนคนอื่นได้เลยแต่จริงๆแล้วค่ะในหลักสูตรเนี้ยคือหลักสูตรเบื้องต้นเริ่มต้นนะการเป็นครูในหลักสูตรครูสมาธิอันเนี้ยจะหมายถึงครูที่สอนตัวเองก่อนนะฝึกตัวเองซึ่งก็ได้ผลอย่างนั้นจริงๆทำให้นัทมีวินัยในการ
อืม อืม
ฝึกสมาธิกับตัวเองมากขึ้น แต่ถ้าจะขยับไปเป็นครูที่สอนบุคคลอื่นๆจริงๆอะค่ะมันจะต้องมีอีกหลักสูตรหนึ่งซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่นัทกำลังเตรียมตัวที่จะสมัครเข้าหลักสูตรนั้นเหมือนกันค่ะ
อืม
ความต่างก็คือตอนแรกเราคิดว่าเป็นปุ๊บจะไปสอนใครก็ได้แต่จริงๆมันคือแค่พื้นฐานจริงๆเลยใครก็ทำได้แต่ว่า จะให้ขั้นลึกกว่านั้นน่ะจะต้องไปเรียนอีกหลักสูตรหนึ่งซึ่งชื่อว่าอาจาริยศาสตร์สมาธิค่ะ
แล้วรู้สึกว่ามันเติมเต็มจิตใจเรายังไงบ้าง
จะบอกว่ามันก็ไม่รู้สินะมันรู้สึกว่าเป็น passion ส่วนตัวแล้วกัน หลายคนเนี่ยตั้งเป้าความสำเร็จเป็นชื่อเสียงเงินทองเอาจริงเราก็อยากได้แหละเราก็ยังเป็นมนุษย์ปุถุชนคนหนึ่งแต่ว่าเวลาไล่ล่าสิ่งเหล่านั้นนะคะมันเหมือนแบบข้างในเรามันโหยหาเรามันอยากตลอดเวลาที่จะเอาอยากจะได้ มันก็เลยเหมือนแบบจิตวิญญาณมันห่อเหี่ยวยังไงก็บอกไม่ถูกเนาะแต่ว่าการมาทำตรงเนี้ย เชื่อไหมทุกครั้งที่แนทไปได้ไป onsite ไปปฏิบัติธรรมร่วมกับเพื่อนๆในคลาสเนี้ยค่ะ มันรู้สึก มันอิ่มมันฟูยังไงก็บอกไม่ถูกหรือการมาทำคลิปเผยแพร่ความรู้ของพระพุทธองค์หรือว่าหลักการทำสมาธิอะแค่คลิปคลิปหนึ่งอะค่ะแล้วมันทำให้คนเข้ามาแล้วเขารู้สึกว่าเออสาธุนะหรือว่าอนุโมทนาด้วยนะดีจังเลยไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนแค่เนี้ยค่ะคำพวกเนี้ย มันเติมเต็มจิตใจแนทมากๆหลายคนคนที่ประสบความสำเร็จหลายๆคนน่ะอาจจะกินคำขอบคุณเป็นอาหารเนาะแต่สำหรับแนทเองอะแนทกินคำสาธุเป็นอาหารค่ะ
สาธุ
<laughs> สาธุค่ะ
6